ครับพบกันอีกหนึ่งงานนะครับเพิ่งเสร็จล่าสุดเลยนะครับ ตอนนี้คือลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับหลายๆปีที่ผ่านมาว่าช่างเอกทำไมไม่ทำตัวราคาที่จับต้องได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เลย ขึ้นงานให้ครบทีเดียวเลยนะครับสำหรับราคาที่จับต้องได้เลยนะครับเป็นทรงกำคอนะครับขยับมาเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งรุ่นเนี้ย ตั้งชื่อว่าเป็นชื่อรุ่นตรงกับสถานการณ์เลยนะครับ รุ่นโควิด -19 เลยนะครับซึ่งเราทำราคาลงมาเพื่อที่จะให้จับต้องได้ในช่วงวิกฤตโควิด -19 นี้นะครับเพื่อที่จะได้ขายในราคาที่เป็นราคาที่เป็นปืนตลาดนะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวเดียวกันเลยครับ อันนี้ธนู หน้าไม้ตัวสั้น อันนี้ เป็น กำคอทรงเดียวกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็นรางไม้นะครับ ยาว1.50 เมตรนะครับช่วงชัก70นะครับ ทรงกำคอนะครับ โก่งไกสำเร็จสแตนเลสนะครับแล้วก็ ลูกดอก5 มิล นะครับ ปีกค้างคาวนะครับ ดูทรงครับ นี่ครับ กลายเป็นไกกล่องสแตนเลสนะครับมีโฟมรองท้ายให้อย่างดีเลยครับ เป็นรุ่น ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่พัฒนามาเพื่อที่จะให้ จับต้องได้นะครับ ตัวนี้พร้อมยิงพร้อมอุปกรณ์พร้อมสาย PE ทุกอย่างนะครับอุปกรณ์พร้อมยิงลูกดอกนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,990 นะครับ นี่ครับ 3,990 นะครับตัวนี้ นะครับทรงกำคอนะครับ ไม้สักทองทั้งชิ้นนะครับล้างไม้สักทองเดี๋ยวผม ลองรีวิวให้ยิงให้ดูเลยนะครับสำหรับ2รุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองรุ่นกำคอที่เพิ่งเสร็จล่าสุดเป็นต้นแบบนะครับ safe ต่างหากนะครับรุ่นนี้ตัวธรรมดาจะไม่มี safe ไปให้นะครับแต่รับประกันไกลครับ ครับถ้าจะสั่ง safe เพิ่มก็ เป็นอุปกรณ์ safe เพิ่มนะครับ สั้นนะครับช่วง ระยะจากปลายมาหาปีกระยะส่งปลายนะครับ30นะครับ35 เซนนะครับแล้วก็ตัวช่วงชักใน70 เซนนะครับ นี่ครับ นั่งหลังลองดูเป้าครับ เดี๋ยวเราทดลองยิงขวดน้ำครับ ขวดน้ำตั้งนู่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองยิงธนูด้วยครับ นะครับ ลองไปตั้งทั้งนั้นเลย วิ่ง อันนี้ขวดนี้ก็ได้นะ ขวดเป๊ปซี่นะอีกขวดนึง ตั้งที่เดิม อันนี้เป็นธนูนะครับ ตัวที่เรารีวิวแล้วเรารับ pre-order นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งกันมาเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวทยอยทำนะครับเพราะโกงไกเพิ่งตัดเสร็จมาวันนี้ก็ประกอบได้แล้วครับ แล้วก็ทยอยผมขึ้นงานไปแล้วครับ นี่สายลูกดอกยิงปลาครับ รุ่นนี้ 3,500 รวมส่งครับ ยิงลูกธนูได้ยิงปืนยิงปลาได้นะครับ2ระบบ นี่ครับ ยางคู่เดียวทั้งคู่นะครับ ทั้งตัวสั้นและตัวยาวนะครับนี่ครับ เป้าไหมนี่ทะลุไม้เลยนะครับเนี่ย ตัวนั้นก็เข้าทะลุ ก็ ฝากงานตัวใหม่ล่าสุดนะครับ โกงกายสเลดครับ ทำมาใหม่นะครับ ออกแบบมาเป็นทรงให้สวยนะครับ แล้วก็ทรงกำคอเนี่ย เป็นทรงมาตรฐานเลยนะครับ รางไม้ นะครับ กระบอกเก็บเอ็นนะครับ รุ่นนี้ ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับกำคอ ราคา 3,990 ครับตัวนี้ เป็นทรงกำคอนะครับ ท่านใดชอบทรงกำคอ ยิง ทรงปืนไม่ยาวนะครับ ตัวนี้ ยาวรวม ทั้งลำ1.50 เมตรนะครับ ก็ช่วงชักขนาดนี้ถือว่าแรงยางรับได้เต็มที่ประกันไกลครับ ประกันไกลลั่นอยู่แล้วครับ โอเคครับสนใจก็ สั่งกันเข้ามาได้เลยครับช่วงนี้